นมัสการครับอาจารย์
นมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรญาติโยมเป็นไดเนาะ
ก็มาตามนี่ล่ะมาตาม
อ่า มาตาม มาเงินมางานเนาะ
ห้องน้ำห้องในนี่ล่ะ
ห้องในห้องน้ำห้องในคือว่าเนาะแม่นบ่
เบิ่งความคืบหน้าตัว เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าตามความคืบหน้าด้วยนะแอดว่าซั่น
อ๋อ
เป็นไดแหน่เป็นตาแล้วว่าเป็นตาได้เข้าง่ายบ่ห้องน้ำอาจารย์
อืมก็จังว่าก็ ก็ค่อยเฮ็ดไปแล้วเนาะแม่นบ่แต่ว่าก็ ส่วนสิแล้วบ่แล้วก็ก็อยู่กับอยู่กับเจ้าภาพหรือว่าอยู่กับญาติโยมเนาะแม่นบ่
ครับ
ผู้เพิ่นส่งเงินส่งหยังมาให้ หรือว่ามาเพิ่มเติมซื้ออิฐซื้อปูนหินทรายต่อไป ส่วนที่มีสิได้มาก็มาซื้อตอนนี้ก็เฮาก็เริ่มไปซะก่อน
อืม
ตีผอกตีพังหรือตั้งเสาตั้งหยัง ส่วนที่ซื้อเหล็กก็
โอ้เหล็กเหล็กยังบ่มีเนาะอาจารย์
บ่ทันมี
เหล็กแน่หลังคายังบ่มีเหล็กจังซี่บ่
อืมเป็นเหล็กเป็นอิฐบล็อก
บล็อกพอแล้วบ่ฮะนี่
บ่แล้ว
บ่ แต่ว่าทอพอแล้ว
ท่อก็คือสิพอแล้วว่า
อืมทอพอแล้ว
ห้าห้องห้าห้อง
ห้าห้องทั้งเบิด
ห้าห้อง แล้วอิฐบล็อกนี่พันก้อน
หัวส้วมได้แล้ว
หัวส้วมก็บ่ทันได้คือกัน
บ่
อืม
อืมเอา
อืม
เอาค่อยไปแต่ว่า
ส่วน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 อิฐนี่พันก้อนแล้วก็ส่วนปูนนี่นี่แหละอยู่ในนี่รายการมาแล้วผู้เพิ่นเขียนมาแล้ว
หัวรายการมาแล้วติ
รายการเพิ่นเขียนให้
ทั้งทั้งเบิดรวมทั้งเบิดน่ะเขาเจ้าสิใช้งบประมาณเท่าใดหาห้องสร้างเพิ่นว่า
อืมเกือบแสนนะครับเนี่ยเกือบพอแสนแล้วไป
รวมปูกระเบื้องไปนี่
บ่กระเบื้องบ่ได้รวมอยู่ เนี่ยบ่บ่บ่รวมปูกระเบื้อง
บ่รวมกระเบื้องนี่แปดหมื่นบ่
แปดหมื่นหกพัน ห้าร้อยบาท
โอ้ค่าแรงเพิ่นเอาไหนบัดนี้สร้าง
ค่าแรงค่าแรงบวกแล้วในนี่
ค่าแรงเพิ่น
บอกไม่เลยบวกกันแล้วในนี่
โอ้บวกกันแล้วบวกกันแล้ว
บวกกันแล้วเฮ้ยจังได๋วะเฮ้ยจังได๋วะ
เหลือกระเบื้อง กระเบื้องพันบ่
กระเบื้องนี่กระเบื้องปูยัง
เพราะ กระเบื้องใส่จังไดใส่ใส่จักแผ่นหรือจังไดเขาเจ้าคิดจังได
เอ่อเพิ่นว่าประมาณหมื่นนึงนี่ว่าซั่นค่า
โอ้กระเบื้องห้าห้องนี่หมื่นหนึ่ง
หมื่นนึง
โอ้คันกระเบื้องห้าห้องหมื่นหนึ่งก็ซ้ำตีแปดพันนี่ก็เป็นเก้าพันกว่า
เออก็สิไปซื้อกระเบื้องใส่มาปูจังซี่นะ
เออ คันเก้าพันกว่ามันคิดสรุปแล้วต้นเนี่ยเพิ่นเพิ่นร่วมยังบ่รวมกระเบื้องเพิ่นตีมาแปดหมื่นหกพันห้าร้อย บัดนี้ก็สิมาเพิ่มกระเบื้องขึ้นก็สิเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยก็ซ้ำมาแสนละไปเนาะ
เออซ้ำมาแสน
สูสีแสนนี่ล่ะ
อืม แต่ว่าคันมีเงินแสนนี่คือจังคือแล้วนะ
อืม อืม
แต่ว่าก็อยู่กับปัจจัยของญาติโยมบ่ล่ะ
โอ้เอาก็สั่งมาหน่อยแต่ไอ้ไส้หินนี่คือสั่งมาหน่อยแต่เฮ้ย
ก็สั่งก็สั่งมาหน่อยก็สั่งมาซ้ำเงินก่อนจังซี่นะ
โอ้สั่งมาซ้ำเงิน
เออเงินมาก็ค่อยทยอยไปกันเบิดนี่ก็ไปสั่งเอาใหม่
โอ้
เงินมาก็ไปสั่งเอาใหม่จังซี่นะ
โอ้เพิ่นโอนมายามใดเฮาก็ไปสั่งมาโลดจังซี่
เออโอนมาไปโอนมาไปสั่งมาโอนมาไปสั่งมาสินะ
อืม อืม
ขาดหยังแหน่
เมื่อเช้าก็เห็นมาส่งอยู่เด้
เออสมมาส่งกันอันนั้นส่วนหนึ่งต่างหาก
เห็นมาส่ง โอ้ส่วนหนึ่งส่วนอันนั้นแม่นหยังซั่น
อันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำให้อาตมาอยู่กุฏน้อยพุ่น
โอ้เฮ็ดอันนี้คือห้องน้ำรวมเพิ่นเฮ็ดสองหม้องนะ
ห้องเดียว แม่นห้องน้ำญาติโยมครับ
อันนี้ห้องน้ำรวมเพื่อให้ญาติโยมที่เพิ่นมานี่ได้เข้านำ
เออ
ทั้งคนเป็นอาตมา เป็นห้องน้ำอาตมาส่วนตัว
ส่วนตัว
โอ้ส่วนตัวอาตมา
แต่ว่าก็จักพอบ่พอก็ บ่ได้เบิ่งอยู่
โอ้ครับผมครับ
อ่าส่วนนั้นว่าส่วนนั้นพุ่น อันได้ห้องน้ำแล้วก็สิ ยังกุฏิน้อย
โอ
ตัวบัดนี้
้
อันนี้พยายามคุมไว้ซื่อ
เอา ครับเลขว่านี่เขานี่ได้รวด
เออจังว่าว่า
บ่ว่าได้แต่กุฏิน้อยได้ฮอดกุฏิใหญ่อาจารย์
เออบ่บ่มักใหญ่นะมักน้อยๆหลังเดียวน้อยๆอยู่คนเดียวเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อันหลังใหญ่เพิ่นปล่อยเพิ่นโลดเพิ่นมักกันเลย
เพิ่นมักอะไรก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอาติ
เออเพิ่นบ่มักหลังใหญ่
อืม
อันนั้นความหมาย
ครับ
ก็ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเนี่ยพี่น้องเนาะ
ครับ
ทั้ง เอฟ ซี แอดมินเพิ่นก็มาถ่ายทำเพิ่นก็ฝากบอกบุญให้ญาติโยมไป เพื่อสิได้ฮู้ได้ทราบกันเนาะฮู้ว่าเออ ผู้มารุ่นก็สิบ่เห็นแม่นล่ะ
ครับ
ผู้มาก่อนมันก็สิเห็นไปแล้วเพิ่นก็สิได้บริจาคไปแหน่บางคนก็บ่ทันพร้อมบ่ทันเพียง
อืม
เงินทองบ่ได้ถึงได้ฮอด อาจเพิ่นสิส่งมื้อหน้ามื้อในก็ ก็เป็นไปได้
โอ้แต่ว่าโทรมาหลายอยู่อาจารย์
ก็โทรมาหลายอยู่
โอ้เพิ่นให้ความสนใจเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำหลายอยู่ว่าซั่นเถาะ
อ่า อ่าความสนใจอยากเฮ็ดนำอยู่ว่าว่า ความลำบากของพระอาจารย์ของวัดของว่าเขาเจ้าก็เห็นดีนำนะ
อืม
แม่นบ่ซื้อเลขก็ก็ท่านนำอยู่ว่าซั่น เพิ่นว่าซั่นนี่เป็นบางคนเนาะ
อืม ครับ แม่นๆโอ้ยเว้าเว้าแล้วก็สิเว้าเรื่องนี้เนาะผมขออนุญาตจักหน่อยแหน่ ลางคนน่ะโทรมาหาผมเนาะ เลขก็ไม่ถูกสักบาทยายก็ไม่ถูกหรอก
อืม
ยายป่วยติดเตียงแต่ยายจะทำด้วยอยู่พันว่า
เออเนาะแม่นบ่นั่น
อ่าบ่ถูกเลขบ่ซื้อเลข
คือเพิ่นคือ
อ่าเป็นผู้ป่วยอีกต่างหาก
เพิ่นเป็น
ลางคนน่ะ
เพิ่นเป็น
โอนโอนมาเฉย
เออเพิ่นเป็นสายบุญ้เนาะเพิ่นมักทำบุญนะทำบุญนำทานคือว่านั่นล่ะ
โอ อืมจะมันคัก อืม
เห็นความจำเป็นของ พระของสงฆ์นำวัดนำว่าเพิ่นก็
อืม
ยินดี ที่จะเป็น ซอยเหลือผู้เล็กๆน้อยๆมาจังซี่นะ
อืม
พระเจ้าก็เลย โทรมาแหน่ก็มีขอเลขบัญชีแหน่
อืม
ขอพอได้เฮ็ดห้องน้ำนำพระอาจารย์เด้อนำพระอาจารย์เด้อเพิ่นก็ว่าหลายท่านหลายคนเนาะเพิ่นเว้ามา
ครับ คลิปนี้ก็สิคันขึ้นหมายเลขบัญชี
นั่นสิบ่ถูกทั้งกฎระเบียบของ YouTube เพิ่นเนาะ
มันบ่ถือกฎระเบียบ YouTube นะ
ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรจังซั่นซี้เนาะแม่นบ่
อืม ครับผมครับ
เอาก็แล้วแต่ทาง YouTube เพิ่นว่าเนาะแอดมินเพิ่นว่า
ครับผม ครับเอา เอาสั้นตัวเนาะอาจารย์เนาะ
เออก็ เอาซั่นแล้วก็มีแต่รอเนาะรอญาติโยมรอพี่น้อง
อืม รอหยังรอเลขซะแล้วบัดนี้รอตัวเน้นซะแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เออเออ รอเพิ่นว่าผู้ผู้ผู้เพิ่นมารุ่นเพิ่นก็สิเพิ่นรู้จักจังซี่นะคันเพิ่นมาก่อนแล้วก็รู้จักไปเพิ่นก็สิทานไปแหน่ก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
ก็พอสิได้ไปซื้อของมาเฮ็ดให้สร้างเพิ่นเฮ็ด
ครับ
ลงมือนะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังรอรอโอกาสหรือว่าสร้างก็บ่ได้บ่ทันว่างปานใด
อืม
ประมาณมื้อ สองสาม มื้อนี่ล่ะ
ครับ
แต่เพิ่นว่างเพิ่นก็สิมาลงมือทำเลยจังซี่นะ
โอ้ครับผม
ว่าฝากไว้ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งญาติโยมสายบุญต้นบุญ ก็รอไปจักมื้อสองมื้อ ทั้งสร้างเพิ่นก็สิมาลงมือ
ผมก็สิมาถ่ายทำเรื่อยๆอาจารย์
เพิ่นก็สิมาลงมือให้เฮ็ดให้อยู่นะ
ครับ มื้อใดเพิ่นลงมือแล้วอาจารย์โทรบอกผมแหน่เด้อ
เออก็สิโทรบอก
ผมก็สิได้มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งอะนะ
เอ่อโทรทางบุญพารวยทีมงานเพิ่นมา ถ่ายทำก็ มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งได้ชมกัน
ครับ
เมื่อเพิ่นลงมือทำ
ครับ
ห้องน้ำเนาะแม่นบ่
ครับผมนี่ก็ได้เนาะ
เออยังขาดเหลืออยู่
ขาดเหลืออยู่กับ
ทางแม่ศรีธาตุเพิ่นก็แจมาทางนั้นก็สิเป็นห้องน้ำทางกุดพุ่นจักห้องหนึง
อืม อืม
น้อยๆแล้วนะออกจากนอกจากนั้นก็สิเหลือแต่กุฏิน้อยหั่นล่ะเป็นสามหลังสี่หลัง
อืมอืม เฮ็ดกุฏิน้อยอันละหลังอันละหลัง
อืมอันละหลังละหลังไป
น่าจะหลังละสามหมื่นสี่หมื่นก็น่าสิได้อยู่
เออประมาณนั้นประมาณนั้นล่ะ
ค่ะ
เนาะ
อืม พอได้สนพอฝนบ่หัวสินะ
ให้ ครับผม เอาแต่ว่าเบิดวัดนี่มีกุฏิหลังเดียวกุฏิหลังนี่ต้น
ที่สมบูรณ์แบบเนาะ
อืม เอาเอาสั่นตัวเอาเริ่มตัวถามเลขคือว่าคักแน่แล้วเลขอาจารย์เป็นได้ก็เลข
อืม อืม
คักเลยเด้เลข
คักแล้วอันบ่
อืม
ฝันบ่เมื่อคืนนิมิตบ่
เออ
ฝันวางเลยอาจารย์คือสิคักแน่แท้
คิดว่ามันมันน่ารถนะ
ฮะ
คิดว่ามันมารถนะ
คิดว่าบ่เด่น
คิดว่าเด้
คิดว่ามาแล้วเนาะอาจารย์
เอาคือวางสั่นเนาะตกลงฝันคือคิดเด่น
คือว่ามั่นใจอะ มั่นใจว่าฝันแล้วอันล่ะฝันแล้ว ว่าเลขมันมาตัวนี้
โอ้ฝันแล้ว
ตัวเน้นนี่มันบ่แม่นเพิ่นเน้นให้มาสุดที่หกตัวแม่นบ่ล่ะ
ความฝันเว้าสู่ฟังเลยบ่อาจารย์ฝันว่างเลย
เนาะความฝันบ่สิให้เว้าอยู่บ่
เออบ่เว้าก็บ่เว้าคันบ่อยากเว้าก็บ่เว้าบ่บังคับเด้อาจารย์
เออ บ่บ่ทันเว้าปานใดล่ะเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าให้ว่ามั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
มั่นใจหลายกว่าตู้ท่องสุกอยู่บ่ครับ
เอ่อบ่บ่ปานนั้นดอก
บ่
ตั้งแม่ออกโยมโยมอยู่เมืองฝรั่งเยอรมันเพิ่น เพิ่นซื้อถวายเลยนะ
อืม
โอ้เพิ่นซื้อถวายโอ้คันสมมุติว่าถึงนี่เพิ่นก็อนุโมทนานำเลย
เออมีบิลให้เห็น เห็นบิลนั่นน่ะ อ่า
เนาะ
เพิ่นซื้อถวายเลย
ค่ะสาธุ
โอ้คือคักเถอะ ให้ว่างวดนี้จังคักนี่เนาะอาจารย์เนาะ
เออจังคักแล้ว
มั่นใจก็สู้งวดที่ผ่านมา
เออสามตัวพันคูณพันพุ่นแหล้วเนาะ
บุ
เป็น
้ย
อืม จัดไป
สู้งวดที่ผ่านมานี่ยังว่า ก็ยังเว้าอ่อมไว้อยู่ดิ
เออ
งวดนี้นี่อาจารย์เว้าได้เต็มปากเลยว่ามั่นใจคัก
มั่นใจแล้ว
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่บ่อาจารย์
<laughs> คือมันพระตาทั้งสูงติ
อืม มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
เออมั่นใจคักเอากับเบิ่ง
มั่นใจแล้วตัวตัวซื้อแล้วนะอิหยังก็ล่ะตัว
จักแล้วเนาะอาจารย์นี่
ศูนย์ศูนย์เก้าเออศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
อืม
บน
ศูนย์ห้าเก้า
บน
ล่าง
ล่างหกห้า
ล่างหกห้า
อืม
โอ้ศูนย์ห้าเก้าก็หกห้า
ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือเน้นคือเก่า เลขสูตรนั่น
อืม
สูตรมามันเน้นเน้นหกเก้ากับ
ครับผม
กับห้าเจ็ดบ่
ครับ
อาจารย์ขอเลขบัญชีนะ มีบ่แน่นะ
อืม เอา
เดี๋ยวจะไปหาพี่จ้า
แต่ว่าไปตัวเนาะ อืม
แป๊บนึง
แต่ว่าฝันดีแล้วก็สิล่องหยอดหยอดน้ำอยู่ดอก
ฝันฝันดีแล้วเพิ่นซื้อให้เพิ่นมีใจใส่ใส่ใจบุญซื้อให้ ทั้งเมืองฝรั่งเศสเยอรมัน
อืมเพิ่นซื้อเพิ่นเพิ่นซื้อ ให้พระนำ
เออเพิ่นซื้อให้พระ
อืม
เพิ่นว่าซั่น
พระบ่ได้ซื้อเลขเด้อพ่อพี่น้องครับเอ่อผู้ผู้มีจิตศรัทธาซื้อถวาย
เพิ่นซื้อถวายเนาะ
ซื้อเรียบร้อยแล้วว่าซั่นซื้ออยู่ทั้งประเทศนอกผู้เด้ ศูนย์ห้าเก้าบ่
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
เห็นว่ากลับสามสิบบาทเออสามร้อยตัวเออสามสิบตัวนั่น
อู้ยคือคักวันนั้นว่าศูนย์ห้าเก้าบ่ต้องกลับวันนี้เนาะ
กลับสามสิบตัว พัน สามตัวพัน
อืม
อืม
แนวนี้ออกจากวัดได้บ่เนาะงวดสิมานี่เนาะ
อืม จะบ่ได้เสี่ยงบ่ล่ะ
หมายถึงเจอที่ไหนฟาดเลยแจกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแจกแน่นี่
เดี๋ยวดิ
ออก
โอ้ยเอาก็ลองเบิ่งอาจารย์มั่นใจจังซั่นเด้
เอาเอาซะเนาะลองมาเนาะเออ
อืมไม่
เนาะครับ
เทียมันแม่นมันมาอันนี้
ต้องกลับ
เอ้าสองตัวล่างคือบ่เว้าสู่ฟัง
คือความฝัน
ห้าหก
อาจารย์เอ้ย
หกห้าเด้
ห้าเด้
โอ้หกห้าเว้าแล้วเว้าแล้วเอาหกห้าซั่น
แต่ตัวที่เน้นก็ห้าเจ็ดกับหกเจ็ดนั่นโอ้หกเก้านั่นก็คือเก่าละ
ครับผม
เน้นคือเก่าซุมนั้นก็ได้
ครับผมครับอาจารย์ครับ
อืม
เตือนว่ามาเน้นนำอาจารย์มากกันนะ
ครับ
อืม
เลขเออเลขสามเลขสองตัวมีมีจะมีตัวใดเนี่ย มีสองตัวมีมีห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นของในสูตรนี่เน้นห้าเจ็ด
ครับ
แต่อาตมาเน้นห้าเก้า
อืม
อยู่บน
ห้าเก้านี่คืออยู่บน
อืม
เออเอาศูนย์ใส่ศูนย์ห้าเก้า
อืม ศูนย์ห้าเก้า
อืม
พันคูณพัน
อืม
อืมติดติดรถบ่
แต่นี่ ติดติด
อืม
อืมไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
โอ้ ก็แน่นอนแต่ว่าโอ้งวดนี่คือคักแน่ซะเนาะ
เตรียมแตก
บ่เคยเห็นอาจารย์เว้าเต็มปากปานนี้เที่ย
คันมันบ่ถือกันนะ
ฮะ
คันบ่ถือก็สวัสดีครับเพื่อนยามันบ่ล่ะ
สวัสดีครับ
แต่มันออกมันถือโลด เอาทำไมรถนะคันบ่ออกกัน
เออ การออกตัวนี้ออกตัวใหม่ โอ้ยกี่นี่แม่งเว้ยเนาะ
ส่วนเน้นซุ่มเก่าก็คือเก่านั่นล่ะ
อืม
ตามตัวบนเน้นกับตัวใดก็คือเก่า ตัวที่เบิ่งไปแล้วเนาะอันบ่
เอาอัน โอ้อยากได้สูตรเต็มอาจารย์เลย
เออแต่ว่าก็
อยากได้สูตรเต็ม
รอจังหวะอยู่มันเวลาว่างมันมีเด้มื้อนี้
ผมกว้าง
เบิดเช้า
โอ้ได้ได้บ้างก็เฮ็ดให้เด้อสูตรเต็มเด้อ
รับโทรศัพท์อยู่เออเออ รับโทรศัพท์อยู่เบิดเช้า
ผมกว้างสูตรเต็มนี่เนี่ยไอ้บ่แม่นหยังนี่ไอ้เรื่องของบ่แม่นสิบหกปีแห่งความหลังนี่บ่แม่นนี่
เออเออ
เข้าถ้าเข้างวดนี้คืองวดที่สิบหก
อืม
แม่น บ่สิบ
สิบหกน่ะ
เออสิบหกเนาะ
ครับสิบห้ามันนึงผมไล่ไว้อยู่แต่ว่างวดนี้ก็สิเป็นสิบหก
เออ
อ่าคันว่าเข้างวดนี้ โอ้อาจารย์เว้าคักมั่นใจปานนี้ผมคิดว่าสิเข้าอยู่ดอก คันว่าเข้างวดนี้ก็
ครับ
อยู่ในป่านี่ก็หลายอยู่ดอกมันเสี่ยงหาขุดมันเสี่ยงกินกันตัว
มันไหลในป่าเนาะ
อืม
เอาจังซั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
เอา
ผู้มักก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งผู้บ่มักก็เหลียวเบิ่งก็ได้ครับบ่
ครับ
ก็สิบ่ว่ากันเนาะแม่นบ่
เบิ่งอีกจักงวดก็ได้เพราะว่าเฮาให้เบิ่งสามงวดเลยเด้
ให้เบิ่งแล้วสามงวดแล้ว
ให้เบิ่งให้เบิ่งละสามงวดเฮาก็บ่ได้บอกว่าไปซื้อเด้อเด้
คันยัง คันยังบ่มั่นใจอยู่ก็
อ่าเบิ่งงวดที่สี่อีก
สวัสดีครับแล้ว
เอองวดเฮามั่นใจมันสิเป็นจังไดเท่าล่ะ
แต่มั่นใจในโลกก็คือยังมันมั่นใจไปตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดกับ หกเก้า
ครับ
บัดนี้อาตมามามั่นใจผู้เดียว
ครับ
อ่าห้าเก้านี่ศูนย์ห้าเก้ามั่นใจผู้เดียว
มั่นใจเมื่อคืนนี่พร้อม
แม่น จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว
อืม มันสิแม่นความอาจารย์นี่บ่ก็ให้เพิ่นว่า
อืม
ให้ให้เพิ่นฟันเราแล้วก็เว้าสู่ฟังนำแหน่เท่านั้นล่ะเนาะแม่นบ่
ครับผม
ก็ว่ามีโชคมีหมานทุกท่านทุกคนเด้อเอาร่ำรวยทุกผู้ทุกคนแม่นบ่
แต่ว่าว่า ครับผม
อืม
โอ้แต่ว่าว่า
สาธุ
อ่าสองงวดติด
ต้องมาติดแล้ว
อ่าตั้งแต่ผมมาถ่ายดิ หลังจากหันไปที่ผมมาถ่ายนี่จักที่เขาจักงวดกับว่าจัก
ฝากขึ้น หลังขึ้นแปนถึกหนึ่งสองสามเด้อเนี่ย
อ่า
ศูนย์หนึ่งสองเด้อ